วังชมภูแลนด์ ที่ดินวิวภูเขา อากาศบริสุทธิ์ จองวันนี้แค่ 2,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 2,672 บาท ข้อเสนอสุดพิเศษ ไม่มีเงินดาวน์ก็เป็นเจ้าของได้ ไม่เช็คเครดิตบูโร อาชีพไหนก็ผ่อนได้ ทำสัญญาแล้ว เข้าใช้พื้นที่ได้ทันที สร้างบ้านได้เลย ไม่ต้องรอผ่อนหมด น้ำไฟถึงหน้าโครงการ โฉนดครุฑแดง พร้อมโอน ทำเลที่ตั้งดี วิวภูเขา ห่างเมืองเพียง 17 กิโลเมตร ใกล้ถนนใหญ่ สระบุรี หล่มสัก แค่ 1.6 กิโลเมตร ใกล้ตลาด โรงพยาบาล โรงเรียน ชุมชน มีให้เลือก 3 โซน โซนคันทรีวิว โซนการ์เด้นวิว โซนเมาเทนวิว ขายให้ลูกค้าไปแล้วกว่า 60 แปลง รีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนหมด สายด่วนโทร 092-989-6906